ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีรายงานด่วนที่สุดที่กำลังกลายเป็นกระแสสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่าง Al Jazeera ได้ออกมาเปิดโปงคลิปลับที่สุด ซึ่งไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เป็นภาพเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึงและสะท้อนถึงความร้าวฉานภายในกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุด โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เผยให้เห็นวินาทีชีวิตที่ทหารเขมรเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่มันคือการหักหลังครั้งมโหฬารต่อตระกูลฮุนที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน สถานการณ์ในตอนนี้กำลังทวีความรุนแรงและซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เมื่อความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยอำนาจและผลประโยชน์กำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน ทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมากเริ่มตระหนักถึงความไม่ชอบธรรมและภาระสงคราม ที่พวกเขาถูกบีบบังคับให้แบกรับ จนนำมาซึ่งการตัดสินใจหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองเพื่อความอยู่รอด เสียงกระสุนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้ ไม่ได้เล็งมาที่ฝั่งไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือเสียงสะท้อนของความขัดแย้งภายในที่สุกงอมจนถึงขีดสุด จากการวิเคราะห์ภาพฟุตเทจที่อัลจาซีรานำมาเผยแพร่นั้น แสดงให้เห็นกลุ่มทหารกัมพูชาฝ่ายหนึ่งพยายามจะละทิ้งฐานที่มั่นและหลบหนีข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทย เพื่อลี้ภัยทางการเมืองและหนีตายจากคำสั่งประหารชีวิตของผู้บังคับบัญชา ในขณะที่ทหารอีกฝ่ายซึ่งยังคงภักดีต่อคำสั่งสายตรงจากพนมเปญได้ใช้อาวุธหนักระดมยิงเข้าใส่พวกเดียวกันเองอย่างไม่ปราณี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดตามแนวชายแดน ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเสริมกำลังทหารอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากแหล่งข่าววงใน ระบุว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดการลุกฮือครั้งนี้ คือการที่นายทหารระดับสูงในตระกูลฮุน พยายามจะใช้กำลังพลเป็นโล่มนุษย์ในการทดลองกลยุทธ์รบใหม่ ที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งยวด โดยไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของทหารชั้นผู้น้อย ความไม่พอใจที่สะสมมานานจากการถูกกดขี่และการคอร์รัปชันภายในกองทัพ ได้ระเบิดออกมาเป็นความรุนแรงที่ไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไปในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงของรัฐบาลพนมเปญ การที่สำนักข่าวต่างชาติสามารถเข้าถึงหลักฐานที่สำคัญขนาดนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงรอยร้าวในระบบรักษาความลับของกัมพูชาที่เริ่มเสื่อมประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์มองว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของการผูกขาดอำนาจที่ยาวนานหลายทศวรรษ เพราะเมื่อกองทัพซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอำนาจ เริ่มสั่นคลอนและเกิดการแตกแยกภายใน ความเชื่อมั่นจากเหล่านักลงทุนและพันธมิตรต่างชาติย่อมลดถอยลงอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งประเทศไทยเราเองก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ในการจัดการกับคลื่นผู้อพยพที่เป็นทหารหนีทัพ ซึ่งแบกเอาทั้งบาดแผลจากการสู้รบและข้อมูลความลับทางทหารข้ามพรมแดนมาด้วย นี่คือวิกฤตการณ์ที่ไทยต้องรับมืออย่างมีสติ และใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาดที่สุด เพื่อรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ในยามที่เพื่อนบ้านกำลังลุกเป็นไฟด้วยไฟแค้นและการทรยศ นอกจากนี้ รายงานยังระบุอีกว่าพื้นที่ชายแดนในจุดที่มีการปะทะกันเองของทหารกัมพูชา เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการสะสมกำลังอาวุธหนักไว้เป็นจำนวนมาก การที่ทหารเปลี่ยนเป้าหมายมายิงกันเองทำให้เกิดความสับสนอลหม่านในระบบสั่งการของกัมพูชาอย่างหนัก หน่วยรบพิเศษที่เคยได้รับฉายาว่าเหนียวแน่นที่สุดกลับแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆทหารบางนายถึงกับถอดชุดเครื่องแบบทิ้งแล้วแฝงตัวมากับชาวบ้านเพื่อข้ามมายังฝั่งไทย สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความกลัว มักจะลงเอยด้วยการล่มสลายจากภายในเสมอ เมื่อความกลัวตายมีมากกว่าความกลัวในอำนาจมืด ทหารเหล่านั้นจึงเลือกที่จะเสี่ยงดวงกับการหันหลังให้กับผู้นำของตนเอง แม้จะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏหรือผู้ทรยศก็ตาม แต่นี่คือทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ในสมรภูมิที่ไร้ ซึ่งทางออกและการสนับสนุนจากประชาชนอย่างแท้จริง ดึงสติกลับมามองที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียน การแชร์คลิปลับครั้งนี้ของ Al Jazeera ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของข่าวสาร แต่มันคือเครื่องมือในการบีบให้ประชาคมโลก ต้องหันมามองสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาของตระกูลฮุนอย่างจริงจังอีกครั้ง ความเงียบที่เคยปกคลุมความล้มเหลวภายใน ถูกทำลายลงด้วยเสียงปืนและภาพเคลื่อนไหวที่ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ การเดินทางของทหารหนีตายกลุ่มนี้เปรียบเสมือนพยานบุคคลที่มีชีวิต ซึ่งพร้อมจะบอกเล่าเรื่องราวความโหดร้ายและการทุจริตที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมมานานหลายปี ความกดดันในตอนนี้จึงตกไปอยู่ที่รัฐบาลกัมพูชาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ว่าจะจัดการกับความวุ่นวายนี้อย่างไร ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงไปมากกว่านี้ ท่ามกลางสายตาของชาวโลกที่กำลังจับจ้องทุกฝีก้าวด้วยความระทึกใจและวิตกกังวลถึงเสถียรภาพของภูมิภาคโดยรวม ความลับที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่ทำงานมาอย่างยาวนาน ภายใต้ระบอบการปกครองที่เน้นความภักดีต่อบุคคลมากกว่าอุดมการณ์ของชาติ ข้อมูลเจาะลึกจากแหล่งข่าวความมั่นคงระบุว่าต้นเหตุของการปะทะกันเองครั้งนี้ เริ่มมาจากความเหลื่อมล้ำอย่างมหาศาลภายในกองทัพกัมพูชา ขณะที่เหล่านายทหารระดับสูงซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครือญาติ หรือผู้ใกล้ชิดกับตระกูลฮุนใช้ชีวิตอย่างหรูหราสุขสบาย บนกองเงินกองทองที่มาจากการทุจริตคอร์รัปชันและการสัมปทานทรัพยากรธรรมชาติ แต่ทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน กลับมีชีวิตที่ยากลำบากอย่างแสนสาหัส พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ที่อดอยาก แต่ยังถูกตัดทอนงบประมาณเบี้ยเลี้ยงและสวัสดิการพื้นฐานไปเข้ากระเป๋าผู้บังคับบัญชา ความคับแค้นใจเหล่านี้สั่งสมมานานจนถึงจุดเดือด เมื่อมีคำสั่งให้หน่วยรบระดับล่างออกไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เสี่ยงตายโดยไม่มีการสนับสนุนที่เพียงพอ ในขณะที่ลูกหลานของกลุ่มผู้มีอำนาจกลับเสวยสุขอยู่ในพนมเปญหรือต่างประเทศ ความรู้สึกถูกทอดทิ้งและถูกหักหลัง ทำให้ความจงรักภักดีที่เคยมีค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ ในคลิปวิดีโอที่เป็นประเด็นร้อนนั้น เราจะเห็นได้ว่ามีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงระหว่างผู้บังคับกองร้อย กับกลุ่มทหารชั้นผู้น้อยที่ปฏิเสธ จะทำตามคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรม เมื่อการเจรจาล้มเหลว และมีการใช้อำนาจข่มขู่ ถึงขั้นจะลงโทษประหารชีวิตในสนามรบ ทหารกลุ่มหนึ่งจึงตัดสินใจจับอาวุธขึ้นสู้เพื่อปกป้องชีวิตของตนเองและเพื่อนร่วมตาย เหตุการณ์สู้รบกันเองภายในค่ายทหารกัมพูชา เป็นภาพที่น่าสลดใจยิ่งนัก เสียงปืนกลหนักและแรงระเบิดที่ดังสนั่น ไม่ใช่เพื่อปกป้องมาตุภูมิ แต่เป็นการเข่นฆ่าพี่น้องร่วมชาติที่เคยร่วมกินร่วมนอนกันมา แหล่งข่าวระบุว่ามีทหารกัมพูชาเสียชีวิตจากการปะทะกันเองในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้โซ่ตรวนแห่งการบังคับบัญชาขาดสะบั้นลง ทหารหลายนายเลือกที่จะละทิ้งฐานที่มั่นและมุ่งหน้าสู่พรมแดนไทย ด้วยความหวังเพียงอย่างเดียว คือการรอดพ้นจากนรกบนดินที่พวกเขาถูกขังอยู่มานานปี นอกจากเรื่องความเหลื่อมล้ำแล้ว ปัจจัยทางการเมืองภายในตระกูลฮุนเองก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดวิกฤตครั้งนี้ การเปลี่ยนผ่านอำนาจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามและความไม่มั่นใจในตัวผู้นำคนใหม่ ทำให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายภายในกองทัพอย่างชัดเจน กลุ่มทหารที่เคยจงรักภักดีต่อผู้นำรุ่นเก่า เริ่มรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกการออกไปจากวงจร ผลประโยชน์ และถูกแทนที่ด้วยคนรุ่นใหม่ที่ไร้ประสบการณ์ แต่มีสายสัมพันธ์ทางครอบครัว ความหวาดระแวงนี้ลามไปทั่วทุกกำกอง ทำให้เกิดการจ้องจับผิดและการรายงานเท็จ เพื่อทำลายล้างคู่แข่งทางการเมืองภายใน กองทัพกัมพูชาในเวลานี้จึงไม่ต่างอะไรกับเรือลำใหญ่ที่รั่วรอบด้าน และลูกเรือกำลังแย่งชิงไม้พายกันเองเพื่อเอาชีวิตรอด ท่ามกลางพายุคลื่นลมที่โหมกระหน่ำจากภายนอก ทั้งความกดดันทางเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียในเวทีโลก การหนีตายข้ามพรมแดนของทหารกัมพูชาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการหนีสงคราม แต่เป็นการหนีจากระบบที่กดขี่และไร้ความยุติธรรม พวกเขานำเอาข้อมูลลับเกี่ยวกับฐานที่มั่น พิกัดปืนใหญ่ และแผนการรบต่างๆ มามอบให้กับทางการไทย เพื่อแลกกับการได้รับความคุ้มครอง ข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของไทย เพราะมันทำให้เราเห็นถึงจุดอ่อนและรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ภายในกองกำลังของประเทศเพื่อนบ้าน รัฐบาลไทยต้องบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างระมัดระวังที่สุด เพื่อไม่ให้กลายเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของกัมพูชา ในขณะที่ต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติไปพร้อมๆกัน การที่ทหารกัมพูชาเลือกที่จะหนีมายังฝั่งไทย แทนที่จะสู้จนตัวตายในประเทศตนเอง เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าในยามวิกฤต มนุษย์ย่อมเลือกแสวงหาเสรีภาพและความปลอดภัยในที่ที่พวกเขาเชื่อมั่นมากกว่าคำลวงของผู้นำที่เห็นแก่ตัว ท้ายที่สุดแล้ว สถานการณ์ที่อัลจาซีรานำมาเปิดโปงนี้เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาที่ยังรากลึกในกัมพูชา ความพยายามของรัฐบาลพนมเปญในการปิดกั้นข่าวสารและเบี่ยงเบนประเด็นด้วยการสร้างความขัดแย้งภายนอก อาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เมื่อความจริงถูกบันทึกไว้ด้วยเลนส์กล้องและถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ความเชื่อมั่นที่เคยแข็งแกร่งราวกับหินผากำลังปริร้าว และพร้อมจะพังทลายลงในไม่ช้า หากยังไม่มีการแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหาคือความยุติธรรม และการดูแลความเป็นอยู่ของทหารและประชาชนอย่างเท่าเทียม สงครามกลางเมืองขนาดเล็กที่เกิดขึ้นในฐานะที่มั่นชายแดนครั้งนี้ อาจเป็นปฐมบทของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่กัมพูชาไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ย้อนกลับไปดูรายละเอียดเชิงลึกในคลิปวิดีโอที่สั่นสะเทือนโลกครั้งนี้ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าการยิงกันเอง คือการที่ภาพเหล่านั้นบันทึกเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างหน่วยรักษากองบัญชาการกับทหารในหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่เคยขึ้นชื่อว่าจงรักภักดีต่อตระกูลฮุนมากที่สุด วินาทีที่ความขัดแย้งปะทุขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องการรบ แต่เป็นเรื่องของอุดมการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตั้งคำถามถึงคำสั่งที่ให้ใช้กำลังรุนแรงต่อกลุ่มประชาชน และผู้เห็นต่างทางการเมืองในพื้นที่ชายแดน เมื่อความกดดันพุ่งถึงขีดสุด ทหารหนุ่มคนหนึ่งในคลิปได้ตะโกนออกมาเป็นภาษาเขมรถ ด้วยเสียงอันดังว่าพวกเราไม่ได้ฝึกมาเพื่อฆ่าคนไทยหรือฆ่าคนเขมรถด้วยกันเอง เพียงเพื่อรักษาอำนาจให้ใครบางคน ประโยคนี้เปรียบเสมือนจุดชนวนที่ทำให้ความอดทนสิ้นสุดลง และตามมาด้วยเสียงปืนกลที่ระดมยิงเข้าใส่กลุ่มนายทหารระดับสูงที่พยายามจะเข้ามาระงับเหตุ การหักหลังครั้งนี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุทางทหาร แต่มันคือแผนการที่ถูกเตรียมการไว้เงียบๆ โดยกลุ่มทหารที่ไม่พอใจการสืบทอดอำนาจในลักษณะเผด็จการผูกขาด ในขณะที่สถานการณ์ภายในค่ายทหารกำลังระอุ ธุรกิจมืดและผลประโยชน์มหาศาลบริเวณชายแดนโดยเฉพาะอาณาจักรคาสิโนที่เชื่อมโยงกับกลุ่มทุนข้ามชาติและเครือญาติ ผู้มีอำนาจในพนมเปญก็เริ่มได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง การยิงกันเองของทหารกัมพูชา ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในกลุ่มนักลงทุนและมาเฟียที่คุมพื้นที่เหล่านั้น เมื่อทหารซึ่งเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยกลับกลายเป็นผู้สร้างความไม่สงบเสียเอง แหล่งเงินทุนที่เคยหล่อเลี้ยงระบบการเมืองของกัมพูชาจึงเริ่มสั่นคลอน รายงานจากเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายเงินสดและทรัพย์สินจำนวนมหาศาลออกจากพื้นที่คาสิโนชายแดนในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังเกิดเหตุปะทะ ข้อมูลนี้สอดคล้องกับภาพจากคลิปลับที่เผยให้เห็นรถบรรทุกทหารบางส่วน พยายามจะบุกเข้าไปในเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อชิงทรัพย์สินก่อนที่จะหนีข้ามมายังฝั่งไทย นี่คือภาพสะท้อนของความล้มเหลวในระบบจริยธรรมของกองทัพที่ถูกกัดกร่อนด้วยผลประโยชน์มานานหลายทศวรรษ ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ตามมาคือการสูญเสียความเชื่อมั่นจากมหาอำนาจที่เป็นพันธมิตรหลักอย่างจีน แม้จีนจะ ให้การสนับสนุนกัมพูชาในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และอาวุธยุทโธปกรณ์มาโดยตลอด แต่ภาพของทหารที่ใช้อาวุธของจีนมายิงกันเองและทรยศต่อผู้นำที่จีนหนุนหลังอยู่นั้น เป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีนักสำหรับความมั่นคงของโครงการเส้นทางสายไหมในภูมิภาคนี้ นักวิเคราะห์มองว่าหากตระกูลฮุนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายในกองทัพให้อยู่หมัดได้ในระยะเวลาอันสั้น ความช่วยเหลือจากต่างชาติอาจถูกทบทวนใหม่ ซึ่งนั่นจะยิ่งเป็นการซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ การที่อัลจาซีรานำเรื่องนี้มาตีแผ่จึงเป็นการกดดันให้จีนต้องเลือกข้าง หรือหาตัวเลือกใหม่ในการรักษาอิทธิพลของตนในกัมพูชา ซึ่งอาจหมายถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่รุนแรงและนองเลือดกว่าเดิม ทางฝั่งประเทศไทย กองกำลังป้องกันชายแดนได้ยกระดับความเข้มงวดขึ้นสู่ระดับสูงสุด มีการส่งหน่วยรบพิเศษและรถหุ้มเกราะเข้าตรึงกำลังในจุดล่อแหลม เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งของกัมพูชาล้นข้ามพรมแดนเข้ามา การรับมือกับทหารหนีทัพกลุ่มนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เพราะในบรรดาผู้ที่หลบหนีเข้ามาอาจมีสายลับหรือผู้ที่หวังจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนแฝงตัวมาด้วย รัฐบาลไทยได้สั่งการให้มีการคัดกรองอย่างละเอียด และแยกกักตัวทหารเหล่านั้นไว้ในสถานที่ลับเพื่อการสอบสวนขยายผล ข้อมูลที่ได้จากปากคำของทหารที่หักหลังตระกูลฮุนเหล่านี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไทยรู้เท่าทันกลยุทธ์และแผนผังอำนาจใหม่ภายในพนมเปญ ซึ่งจะช่วยให้ไทยสามารถวางนโยบายต่างประเทศได้อย่างแม่นยำและรัดกุมมากขึ้นในอนาคต ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งคือปฏิกิริยาของประชาชนกัมพูชาในโลกออนไลน์ ที่เริ่มมีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับคลิปลับนี้ผ่านช่องทางลับ แม้รัฐบาลจะพยายามปิดกั้นอินเทอร์เน็ตและข่มขู่ผู้ที่เผยแพร่ข่าวสาร แต่ความจริงที่ว่ากองทัพเริ่มแตกแยกกลายเป็นความหวังเล็กๆของกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่ถูกกดทับมานาน การหักหลังของทหารในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังพล แต่มันคือการพังทลายของกำแพง ความกลัวที่เคยครอบงำจิตใจผู้คนมานานหลายปี ทหารที่เคยเป็นเครื่องมือในการปราบปรามกลับกลายเป็นผู้นำในการขัดขืนเสียเอง สถานการณ์ในตอนนี้จึงเปรียบเหมือนดินระเบิดที่รอวันทำงานเต็มรูปแบบ และหากผู้นำในพนมเปญยังคงเลือกใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา จุดจบที่รออยู่อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนในชีวิตทางการเมือง ที่รุ่งโรจน์ของตนเอง ในขณะที่ควันปืนยังไม่จางหายจากสมรภูมิชายแดน ความเคลื่อนไหวภายในกรุงพนมเปญก็เริ่มทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รายงานข่าวกรองระบุว่ามีการสั่งปลดและจับกุมนายทหารระดับสูงหลายสิบนาย ที่ต้องสงสัยว่าพัวพันกับการแปรพักตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ กัมพูชาการกวาดล้างภายในกองทัพครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการลงโทษผู้กระทำผิด แต่เป็นความพยายามของตระกูลฮุนในการกำจัดเสี้ยนหนามที่อาจสั่นคลอนเก้าอี้อำนาจของผู้นำรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตาม การใช้ยาแรงในลักษณะนี้กลับยิ่งสร้างความตื่นตระหนกและผลักดันให้นายทหารที่ยังลังเลใจ ตัดสินใจหันไปร่วมมือกับกลุ่มต่อต้านมากขึ้น ความแตกแยกที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจชายแดนที่เคยเป็นบ่อเงินบ่อทองของกลุ่มผู้ทรงอิทธิพล เส้นทางการค้าที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงาราวกับเมืองร้าง เมื่อการปะทะกันเองของทหารทำให้ระบบคุ้มครองธุรกิจมืดล่มสลาย คาสิโนหลายแห่งต้องปิดตัวลงชั่วคราว ขณะที่กลุ่มทุนจีนเริ่มถอนตัวออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมและคลิปวิดีโอเพิ่มเติมที่หลุดออกมา แสดงให้เห็นขบวนรถหุ้มเกราะของกัมพูชาที่จอดทิ้งไว้โดยไร้คนขับ หลายคัน มีร่องรอยการถูกยิงจากอาวุธต่อสู้รถถัง ซึ่งเป็นการยืนยันว่าระดับของความรุนแรงนั้นเข้าขั้นสงครามกลางเมืองย่อมๆไปแล้ว สิ่งที่น่าสนใจและน่ากังวลที่สุดในตอนนี้คือการที่กลุ่มทหารผู้แปรพักตร์เริ่มมีการจัดตั้งองค์กรที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น พวกเขาไม่ได้เพียงแค่หนีตาย แต่เริ่มมีการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการเรียกร้องให้เพื่อนทหารคนอื่นๆ วางอาวุธและหยุดรับใช้ตระกูลที่พวกเขากล่าวหาว่ากัดกินชาติ ข้อความเหล่านี้กระจายไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งในหมู่ทหารชั้นผู้น้อย สร้างความหวั่นไหวให้กับศูนย์บัญชาการในพนมเปญอย่างมาก การที่อัลจาซีราสามารถนำเสนอแง่มุมนี้ได้อย่างละเอียดทำให้คนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงที่แท้จริงของกัมพูชา ที่ภายนอกอาจจะดูสงบเรียบง่าย แต่ภายในกลับเน่าเฟะด้วยการแย่งชิงผลประโยชน์ นายทหารคนหนึ่งที่หลบหนีมาฝั่งไทยได้ ให้สัมภาษณ์ผ่านล่ามว่าเขาไม่อาจทนเห็นเพื่อนร่วมตาย ต้องมาเข่นฆ่ากันเองเพื่อปกป้องทรัพย์สินของคนเพียงตระกูลเดียวได้อีกต่อไป ความรู้สึกกตัญญูต่อแผ่นดินได้เอาชนะความกลัวที่มีต่อผู้มีอำนาจไปแล้ว และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้กองทัพกัมพูชาไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกในเชิงยุทธศาสตร์ทางทหาร การที่ทหารกัมพูชายิงกันเองและหนีข้ามแดนมายังไทย ส่งผลให้แนวป้องกันชายแดนของกัมพูชาเกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ พื้นที่หลายส่วนที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญถูกละทิ้ง ทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจที่กลุ่มติดอาวุธหรือขบวนการค้ายาเสพติดอาจจะเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ ทางกองทัพไทยจึงต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อปิดรอยรั่วเหล่านี้ และตรวจสอบอย่างเข้มงวดว่าใครเป็นใคร สถานการณ์ในตอนนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องความขัดแย้งของเพื่อนบ้าน แต่มันได้กลายเป็นวิกฤตความมั่นคงของภูมิภาคที่ทุกฝ่ายต้องจับตามองอย่างไม่กะพริบตา หากพนมเปญยังคงเดินหน้าใช้แผนการรุนแรงเพื่อสยบทหารที่เห็นต่าง ความเสี่ยงที่จะเกิดการลุกฮือทั่วประเทศก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นจะหมายถึงความหายนะของเศรษฐกิจในลุ่มน้ำโขงอย่างเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารระบุว่า อาวุธที่ถูกนำมาใช้ในการยิงกันเองส่วนใหญ่เป็นอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศเพื่อใช้ในภารกิจป้องกันประเทศ แต่กลับถูกนำมาใช้ทำลายล้างกันเองภายในหน่วยงาน สิ่งนี้สะท้อนถึงความล้มเหลวในการปลูกฝังวินัยและจริยธรรมทางการทหารที่ถูกแทนที่ด้วยระบบพวกพ้องและการจ่ายส่วยเพื่อตำแหน่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นในแต่ละนาที ไม่ได้หมายถึงแค่ชีวิตทหาร แต่มันหมายถึงอนาคตของครอบครัวทหารเหล่านั้นที่ต้องมาสูญเสียเสาหลักไปในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ ความโศกเศร้าและความแค้นที่ส่งผ่านจากสมรภูมิชายแดนกลับไปยังหมู่บ้านต่างๆในกัมพูชา กำลังกลายเป็นพลังขับเคลื่อนมวลชนที่เงียบเชียบแต่ทรงพลังที่สุดในการท้าทายอำนาจของตระกูลฮุนในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ ท่านผู้ชมครับยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากแนวชายแดนผ่านคลิปวิดีโอของ Al Jazeera ก็ยิ่งชี้ให้เห็นถึงรอยร้าวที่ยากจะประสานภายในโครงสร้างอำนาจของกัมพูชา สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้คือข้อมูลเชิงลึกจากกลุ่มทหารที่แปรพักตร์ซึ่งระบุว่าการลุกฮือครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวแต่มันมีการประสานงานกันอย่างลับๆระหว่างหน่วยทหารในหลายพื้นที่ ข้อมูลที่ทหารเหล่านี้นำมามอบให้กับทางการไทยไม่ได้มีเพียงแค่พิกัดที่ตั้งทางทหารเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงรายชื่อของนายทหารระดับกลางจำนวนมากที่เริ่มไม่พอใจและพร้อมจะเปลี่ยนข้างหากสถานการณ์สุกงอม ข้อมูลนี้เปรียบเสมือนฝันร้ายของพนมเปญเพราะมันหมายความว่าสายลับหรือผู้ที่พร้อมจะหักหลังตระกูลฮุนนั้นแฝงตัวอยู่ในทุกอนูของกองทัพความระแวงแคลงใจที่เกิดขึ้นทำให้ผู้นำระดับสูงไม่กล้าแม้แต่จะสั่งการเคลื่อนกำลังพลขนาดใหญ่ เพราะกลัวว่าอาวุธและกำลังพลเหล่านั้นจะถูกนำมาใช้ย้อนรอยกลับมาทำลายตนเองในที่สุด ในขณะเดียวกันปฏิกิริยาจากนานาชาติเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เมื่อหลักฐานการยิงกันเองและการทรยศภายในถูกเผยแพร่ออกไป องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศได้เรียกร้องให้มีการตรวจสอบสถานะของทหารที่ถูกจับกุมในพนมเปญเนื่องจากมีรายงานการทรมานและการวิสามัญฆาตกรรมโดยไร้การพิจารณาคดี ความกดดันนี้ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลกัมพูชาในเวทีโลกเสื่อมถอยลงไปอีกขั้น จากเดิมที่เคยได้รับความสนใจในฐานะประเทศที่กำลังพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วกลับกลายเป็นประเทศที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดสงครามกลางเมืองและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่าเหตุการณ์ทหารเขมรหนีตายข้ามพรมแดนไทยในครั้งนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคลื่นผู้อพยพขนาดใหญ่ที่อาจตามมา หากเศรษฐกิจภายในพังทลายลงจากการขาดความเชื่อมั่นและการสู้รบกันเองที่ขยายวงกว้างออกไป ซึ่งไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกันยาวหลายร้อยกิโลเมตร ย่อมหลีกเลี่ยงผลกระทบนี้ไปไม่ได้เลย สิ่งที่น่าประหลาดใจประการหนึ่งคือการที่คลิปลับของ Al Jazeera เผยให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบการสื่อสารภายในกองทัพกัมพูชาทหารในพื้นที่ชายแดนถูกตัดขาดจากส่วนกลางนานนับสัปดาห์ ส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดและการปะทะกันเองในหลายจุดโดยที่ส่วนกลางไม่ทราบเรื่องความไร้ประสิทธิภาพนี้สะท้อนถึงการทุจริตในงบประมาณด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีทางทหารที่เงินมหาศาลถูกยักยอกไปใช้ในกิจการส่วนตัวของเหล่านายทหารระดับสูง การที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวในการติดต่อสั่งการรบทำให้ข้อมูลความลับรั่วไหลได้ง่ายและกลายเป็นช่องทางให้หน่วยข่าวกรองต่างชาติเข้าถึงแผนการรบได้อย่างง่ายดาย สถานการณ์ในตอนนี้จึงเหมือนกับว่ากัมพูชากำลังรบอยู่กับเงาของตัวเองโดยที่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่กองทัพจากภายนอกแต่คือความแค้นและความจริงที่ถูกกดทับไว้มานานแสนนาน สำหรับประเทศไทย การที่มีทหารกัมพูชาหักหลังผู้นำของตนเองแล้วหนีมาพึ่งใบบุญของไทย ถือเป็นดาบสองคม ในแง่หนึ่งเราได้ข้อมูลความลับที่สำคัญระดับสุดยอด แต่อีกแง่หนึ่งเราก็ต้องแบกรับความเสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏรัฐบาลไทยจึงต้องดำเนินนโยบายทางการทูตอย่างระมัดระวังที่สุด โดยยึดถือหลักมนุษยธรรมเป็นตัวตั้งควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนมีรายงานว่าทางการไทยได้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวในสถานที่ปิดเพื่อคัดกรองทหารกลุ่มนี้อย่างเข้มงวด โดยมีการตรวจสอบประวัติและลายนิ้วมือเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายหรืออาชญากรข้ามชาติแฝงตัวเข้ามาความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทยในสถานการณ์ที่ล่อแหลมเช่นนี้ ได้รับคำชื่นชมจากนานาชาติว่าเป็นแบบอย่างในการจัดการวิกฤตชายแดนที่ชาญฉลาดและสงบนิ่ง ท่ามกลางพายุความขัดแย้งของเพื่อนบ้าน ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงที่ว่าทหารกัมพูชายอมทิ้งอาวุธและหันปากกระบอกปืนใส่พวกเดียวกันเองเพื่อแลกกับการรอดชีวิตข้ามมายังฝั่งไทยเป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่าอำนาจที่ได้มาจากการกดขี่นั้นไม่เคยยั่งยืน เมื่อถึงวันที่ประชาชนและกองทัพตระหนักว่าพวกเขามีค่ามากกว่าการเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง วันนั้นคือจุดจบของระบอบเผด็จการทุกรูปแบบ คลิปวิดีโอที่อัลจาซีรานำมาเปิดโปงจึงไม่ใช่แค่ข่าวสารแต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าลมแห่งความเปลี่ยนแปลงกำลังพัดผ่านดินแดนกัมพูชาอีกครั้ง และครั้งนี้มันรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะหยุดยั้งได้ด้วยกำลังทหารเพียงอย่างเดียวบทสรุปของมหากาพย์การหักหลังครั้งนี้กำลังนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่ไม่อาจย้อนกลับได้ในหน้าประวัติศาสตร์กัมพูชา การที่อัลจาซีรานำคลิปลับมาตีแผ่ต่อสายตาชาวโลกไม่ได้เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสงครามชายแดนทั่วไป แต่มันคือการปักหมุดหมายถึงความล่มสลายของความเชื่อมั่นที่กองทัพมีต่อตระกูลฮุนอย่างรุนแรงที่สุด เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มมองเห็นว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านแต่คือระบอบที่สูบเลือดเนื้อของพวกเขาไปปรนเปรอความมั่งคั่งของคนเพียงกลุ่มเดียวความกล้าหาญในการหันหลังให้กับคำสั่งประหาร และเลือกที่จะหนีตายมายังแผ่นดินไทยจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องเสรีภาพที่แลกมาด้วยชีวิต ในขณะที่กรุงพนมเปญกำลังพยายามอย่างหนักในการปฏิเสธความจริงแต่ภาพหลักฐานที่ปรากฏชัดเจนทั้งเสียงปืน การยิงกันเอง และการละทิ้งฐานที่มั่นได้กลายเป็นตราบาปที่ไม่อาจลบเลือนได้ในเวทีโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะพารานอยด์หรือความหวาดระแวงขั้นสุดยอดที่กำลังกัดกินหัวใจของผู้นำกัมพูชาในเวลานี้ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ความแตกแยกภายในกองทัพกัมพูชาครั้งนี้ ส่งผลให้ดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ กองทัพไทยในฐานะผู้สังเกตการณ์และผู้รับผลกระทบโดยตรง ได้แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการบริหารจัดการวิกฤตที่ยอดเยี่ยม ทั้งการตรึงกำลังป้องกันอธิปไตยและการจัดการด้านมนุษยธรรมต่อทหารหนีทัพ ข้อมูลมหาศาลที่ไหลเข้าสู่หน่วยข่าวกรองของไทย ผ่านทหารที่แปรพักตร์จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองและวางแผนยุทธศาสตร์ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนหรือข้อตกลงทางการค้าชายแดน ความอ่อนแอที่เกิดขึ้นภายในพนมเปญทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ขณะที่เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาต้องกลับไปแก้ไขวิกฤตสรัทธาที่เกิดขึ้นภายในบ้านของตนเอง ซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการเยียวยา สถานการณ์เศรษฐกิจรอบพรมแดนที่เคยเป็นแหล่งรายได้หลักของกลุ่มผู้ทรงอิทธิพล บัดนี้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังของความขัดแย้ง คาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เคยรุ่งเรืองกลับเงียบเหงาราวกับป่าช้า เนื่องจากไม่มีใครกล้าเสี่ยงลงทุนในประเทศที่ทหารยังยิงกันเองกลางวันแสกๆ การหักหลังตระกูลฮุนในครั้งนี้ จึงส่งผลกระทบลูกโซ่ไปถึงกลุ่มทุนข้ามชาติที่เคยหนุนหลังระบอบนี้อยู่ เมื่อความปลอดภัยพื้นฐานไม่สามารถรับประกันได้ เงินทุนมหาศาลจึงเริ่มไหลออกจากกัมพูชาเข้าสู่ประเทศที่มั่นคงกว่าอย่างไทยและเวียดนาม สิ่งนี้จะยิ่งซ้ำเติมให้รัฐบาลพนมเปญขาดแคลนงบประมาณในการฟื้นฟูสมรรถะจากกองทัพ และอาจนำไปสู่การลุกฮือของประชาชนที่ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้น ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง ท้ายที่สุดแล้วคลิปวิดีโอที่เป็นประเด็นร้อนนี้ได้สอนบทเรียนที่สำคัญให้กับบรรดาผู้นำเผด็จการทั่วโลกว่า ไม่มีกำแพงเหล็กหรือกองกำลังที่แข็งแกร่งใด จะสามารถต้านทานพลังแห่งความจริงและความยุติธรรมได้ เมื่อทหารซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เลือกที่จะหักหลังผู้กดขี่ เพื่อปกป้องชีวิตและศักดิ์ศรีของตนเอง นั่นคือสัญญาณเตือนภัยสุดท้าย ก่อนที่พายุแห่งความเปลี่ยนแปลง จะพัดพาเอาอำนาจที่ไร้รากฐานให้หายไปกับกาลเวลา ทหารกัมพูชาที่หนีตายข้ามแดนมาในวันนี้ อาจกลายเป็นวีรบุรุษในสายตาของคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่หาการเปลี่ยนแปลง และเรื่องราวของพวกเขาจะถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในฐานะจุดจบของยุคสมัยแห่งความกลัว และการเริ่มต้นของยุคสมัยที่ประชาชนมีอำนาจที่แท้จริงในมือตนเอง เหตุการณ์ที่ อัลจาซีราตีแผ่ในครั้งนี้จะยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปอีกนานแสนนาน ตราบใดที่ปัญหาพื้นฐานในกัมพูชายังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืน ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอาจจะยังไม่สงบลงง่ายๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพในการเป็นที่พึ่งพา และเป็นเกราะป้องกันความมั่นคงที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในยามที่ภูมิภาคนี้ตกอยู่ในความเสี่ยง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์และสรุปสถานการณ์เชิงลึกในครั้งนี้ เราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์และนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ท่านได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่สุดของโลกและภูมิภาคของเรา สำหรับวันนี้เรื่องราวของการหักหลังและความพยายามหนีตายของทหารกัมพูชาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความลับไม่มีในโลก และอำนาจที่ปราศจากความรักจากประชาชน คืออำนาจที่เปราะบางที่สุด